ฝากรักรักว่าเลยรัก คงมัน
สวัสดีครับ
ฝัน
เนื่องในโอกาสที่ บัณฑิต มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิต พร้อมด้วยครอบครัวของทุกท่าน จะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในวันที่ 26 กันยายนศกนี้ กระผมศาสตราจารย์ ดร.สมบัติ ธำรงธัญวงศ์ อธิการบดีของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ ขอแสดงความยินดี กับทุกท่าน และขอให้ ทุกท่าน มีความมุ่งมั่นในการกระทำความดีอย่างมั่นคง เพื่อพัฒนาตนเองและพัฒนาประเทศชาติตลอดไปครับ
ใจให้อุ่นนิรันดร์ ร่มเย็นเห็นอยู่ประดูร่มใจ ชูช่อดอกใบ เพลินใจทุกคืนทุกวัน